จุดเด่นของ Gongdid น่าจะเป็นผ้าพลีทที่ทุกคนได้เห็นนะคะ เรามีทั้งใช้เครื่องอัด มีทั้งใช้มืออัดค่ะ เรามีเทคนิคที่ใช้เครื่องบวกมือผสมกันด้วยนะคะ หรือว่ามันจะมีตัวที่เป็นแบบยับยับอันนั้นเราก็เหมือนใช้มือขยำ สวัสดีค่ะ ชื่อพีทนะคะ วิชาโสภณพัฒนาค่ะ ก็เป็น founder ของ Gongdid Design ค่ะ Gongdid Design นะคะ ก็เป็นแบรนด์ไทยนะคะ เสื้อผ้าของเราเนี่ยก็จะเป็นผ้าพลีททั้งหมดค่ะ เป็นสไตล์แบบ casual ready to wear ค่ะ จริงๆแล้วเหมือนเราไม่ได้เป็นผ้าพลีททั่วไปค่ะ เราไม่ได้ไปที่ตลาดผ้าเราซื้อผ้าพลีทมาเย็บเป็นชุดค่ะ แต่วิธีการของเราเนี่ยคือเราเย็บเป็นชุดเสร็จแล้วเราค่อยอัดพลีทเข้าไปทำให้ชุดของ Gongdid เนี่ยค่อนข้างจะเป็น one size fit all จริงๆค่ะ มันจะมีเดรสตัวหนึ่งที่ร้านนะคะใช้ผ้า 9 เมตร แล้วพอเราอัดเข้าไปอะค่ะ ชุดมันหดเข้าไปประมาณ 4 เท่า นั่นหมายความว่าแบบต่อให้หุ่นใหญ่กว่านี้4เท่าอะเขายังใส่ได้โดยที่แบบพลีทมันไม่แตกอะค่ะ คิดว่าจุดที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบบโอเค อันเนี้ยเป็น Gongdid อะค่ะ จะเป็นแบบความ emotional หรือว่าแบบ feeling ที่มันสื่อออกมาผ่านชุด เหมือนเราค่อนข้างจะถ่ายทอดไว้ที่มันมีความแบบ 1 คือ joyful 2 คือ romantic อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่แบบสามารถสัมผัสออกมาได้ผ่านการมองชุดอะค่ะ character ของลูกค้า Gongdid จริงๆต้องบอกว่ามีหลากหลายมากนะคะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติค่ะ หลายคนก็แบบมาที่นี่แล้วก็ไปทานอาหารต่อ หรือว่าเป็น destination มาท่องเที่ยว แล้วก็เหมือนแวะมา hopping อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่หลายๆคนเนี่ย vibe ที่สัมผัสได้ก็คือทุกคนจะมีความ joyful ในตัวเองอยู่ค่ะ